เฮ้ยกดแรงไม่ใช่เหรอชี้จริงจังดิวะจริงจังตื่นตัวตื่นตัวตื่นตัว ฮัลโหลชี้
มาละ
เออเนี่ยจานโค้ดลายแก้ว
แรงในรอบห้าสิบแปด
เมื่อกี้ต้นด่าอะไรกู
ล้านปีของกูเลยนะเว้ย
อะไรเนาะใครแรงไดมอนด์
แรงไม่แรงในรอบห้าสิบแปดล้านปีของกูเลยนะเว้ย เชื่อกูปะ
Need to use your drone to locate a bomb.
อายุถึงหนึ่งส่วนสี่ที่มึงพูดยังอะ
เฮ้ย จิแคมบัมปัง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 
ห้องครัวตอน
ก็เฮียแหละ
มันจะบอกว่าห้องครัวไม่มี
ทำไมอะมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
จำได้ว่าไก่
ไอ้โง่อะเอา
ไม่ไม่หมายถึงกลัวไก่
อ้าวไอ้เฮียนี่พูดซะ
เออเพื่อนกูอ๋อ
มีความมั่นใจ
ไม่ไม่แต่กูจำชื่อมันได้เนี่ยไอแลนดอมเนี่ยเพราะว่ากูเจอมันบ่อยคนเนี้ย
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออดิ ไม่งั้นชีจะพูดทำไมล่ะน้องเติ้ลคุง
นั่นน่ะสิโยชิคุง
เฮ้ยเติ้ลคุงล้อลิ้นเสียงกูเหรอ
ตอนนี้ฮิบานาบอกแล้วกู
The defuser is no
ฝากบอมหน่อย
จะ
ดิ
longer in your possession. The defuser has been recovered.
เติ้ลคุงฝากบอมหน่อยนะครับ
แป๊บนึงทำงานอยู่ ล้มคนเฮ้ยล้มเปล่าวะไอ้โน้ตอย่าเพิ่งเข้านะ โน้ตถอยมานิดนึง แป๊บนึง
ได้ได้
ทางน่าจะลงแล้วล่ะ
มีตัวหนึ่งเจ็บแล้ว ตั้งนะเติ้ล
โน้ตโน้ตโน้ตครบไว้ก่อนแป๊บนึงกูพุ่งเข้าไปนะ เชี่ยมัน
ไอ้มันมันเปิดมันเปิดฝั่งนู้น
ไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้โห
รูซ้ายไอ้เชี่ยทุเรศสัตว์เลย เย็ดแม่สวย
เออเจ็บ
Drop the defuser.
มีเจ็บหลายตัว
ชี้ตามโชว์ละ
The defuser is now secured.
เชี่ยแม่งเจาะรูเล็กๆไว้เชี่ยมองไม่เห็น
ได้เลยครับ นี่ไงเนี่ยกูจำชื่อมันได้เลยเติ้ลคนเนี้ย
ที่วัด นะ
Must recover the defuser.
ชี้เพื่อนตาย
ฮะ
ไอชีระวัง
หมดแล้ว
ฮาชิวะอะไรวะ
ระวังระวังข้างล่างนะชีระวังข้างล่างมันยิงมานะ
ฮะ
ใต้เท้าอ่ะ
ใช่ใต้เท้า
เนี่ยนะ
พื้น
เออ
เออ
โอ้ยแม่เล่นไงวันนี้ทีนี้
เพื่อนพยายามดูอยู่เพื่อน
แม่เท้า
เพื่อนมุมเพื่อนเฮียมากเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
มึงไปชั้นล่างเอ้ย มึงมึงวิ่งไปเลยก็ได้
ใต้เท้า
เอ้ยนั่นไงชินั่นแหละเล็งรอนแรกก็ถูกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่ศพเหรอวะ
Four remain.
ไม่ตอนแรกคิดว่าศพ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่งดู
เฮียกู
หัวเป็นก้อนๆ
ดิกดูดิก
หลอน
เลย
งั้นงั้นไม่มีแล้วงั้นไม่มีแล้วมึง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 ไม่ต้องไปใต้เท้าละ
เก็บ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  แล้วแพนเลยเก็บแล้วแพนเลย
The defuser has been secured.
แพนแล้ว
บอมอยู่ไหนวะ
แพ้เลย
ตรงไหนก็ได้
คือ
แป๊บนึงเพื่อนกำลังไป
เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ
ปั๊บ ไม่ไม่ไม่ต้องกลัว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 
เพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา ที่เพิ่งไปอยู่ตรงบันไดเลย
ไม่จะบอกว่าเสียงของกู
Bomb defusion initiated.
ไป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 
Protect the defuser.
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยตรงนี้แหละชิว
ระวังมันวิ่งมาเหยียบเคมอแล้วมึงตายไปพร้อมมันนะตั้ม โอ้ยเฮีย
Op four neutralized.
เฮียเพื่อนของจริงอยู่นะไอ้เฮีย
ดักอยู่ดักอยู่
ตักอะไรอะ
ไอ้เหี้ย
ดักอยู่
ตอนนี้ยิงยิงยิงโดนทุกตัวนะแต่ไม่ตายเลยเหี้ยได้แต่ซิสเออสวยกูจำได้ว่ากูเคยเจอที่สองนะ
โอ้ยกู ดัก ว้า
Five seconds.
มันยังเล่นสายเดิมว่ะเฮีย
ที่สองคือกูเองโน้ต
เธอไม่กลัวมาชะ
ใช่ไง
อ่ะก็ที่สองก็ไอ้
มา
คนที่กูบอกเคยเจอ
Located a bomb.
ไง
Make your way to its location and
ไอ้ก็ที่สองฝั่งเราไงกูหมายถึงที่ฝั่งเรา
อ๋อโอเคโอเคแต่คนนี้ได้ข่าวว่าเขาโหดมากเลยนะ
เข้าใจบ้างเข้าใจบ้าง
ไอ้ชิเอาบอมไปดิมึงมึงเป็นคนวาง
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured.
อ่ะแล้วทำไมกูต้องวางวะเฮ้ย
เออมึงสโมกกูยืนบังให้
เป็นแค่โล่มาสั่งกูอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยแล้วไปมึงวิ่งเร็ว
เอ้ ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยต้นต้นข้างบน ข้างบนมั้ง
มีวิจิวอยู่แถวๆนี้วะ
เฮ้ยโน้ตมีกล้องจริงเหรอ
ชิว
จริงจริงเลยใช่ไหม
ชิว
ห้องไหนห้องไหน
ชิวอยู่แถวไหนวะ
ยังยัง
ไม่ไม่ไม่
อ๋อยิงอ๋อพังไปละ
มันโดนยิงไปหมดละมันยิงไปหมดละ
ชิว
แต่โน้ตเช็คห้องนี้กับกูก่อนปะ
ชิว
You must recover the defuser.
โน้ตโน้ตเดี๋ยวมึงทุบจากนี้เดี๋ยวกูทุบจากอีกด้านหนึง
เฮ้ย เกือบแล้วกูไอ้สัตว์เฮ้ย
มีปะ
ทีเข้าไปกูเกือบล่วงแล้ว เดี๋ยวแล้วกัน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มีปะมีปะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เชี่ยจริงๆเหรอวะ
เคลียร์
เฮ้ย โอ้โหรูเล็กๆที่เรียกว่ารักไอ้สัตว์เคลียร์เลยกู
The defuser has been recovered.
เคลียร์กูไปเลยแล้วกัน
เอ๊ะมาเลย
ตานี้กูดูโง่จังไว้
พี่มาเลย พี่มาวางเลย
โน้ตโน้ตซ้าย
ไปเลยชิ
โน้ตโน้ตบังไว้บังไว้
พวกมึงทำได้ดีพวกมึงทำได้ดีพวกมัน
เฮ้ยทำไมกูไม่ใช่สโมวะนี่ไง
มันระเบิดระเบิดพี่ระเบิด
มาทีหน้ามืดเลยชี
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ทำไมกูไม่ใช่สโมวะ
reload แล้วจ้ะ
โอ้โหแล้วมันปารอดโลยโดนมาเลยเหรอ
เออมันปาข้ามโลกกูมาเลยเออ
กูเห็นหน้าจออะไรเหี้ยมาก
ถ้ากูก็กูกระโดดได้กูกระโดดเลยที
ได้ได้ยาวๆได้ยาวๆเนาะได้ยาวๆใครยิงฝ่ายเดียวกันว่าฝั่งนู้นเหรอ
Secured.
ขวาเนอะดูขวา ดูขวา
เพื่อนเพื่อนทำอะไรอยู่วะเพื่อนงัดไก่ตัวนึงอยู่มั้งดูสอง ตัวกูทำอะไรก็ไม่รู้นะตามเป็นไก่เลย ไอ้สวยไอ้ไอ้ไอ้เอ็นสวยโน้ตเลยไอ้ไอ้ยิงยิงยิงแม่งสักมันดิสักนัดสักนัดขอสักเม็ดเออแค่นั้นพอละแค่นั้นพอละเออแค่นี้ก็คุ้มแล้ว วิจิว
อ๋อมา คนที่สองเหรอ
เล่นได้เล่นได้ทั้งวันโน้ตเล่นได้ทั้งวัน
มา มึงมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชี้ออกไปเกมออกจากเกมไปเลย
มึงมาโอ้เออเออเออ
Recover the defuser. Friendly, last operator.
ไอ้เหี้ยชี้ออกจากเกมไปแล้วไอ้เหี้ย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เพื่อนนัดกับไอ้มอสซี่อยู่
อ๋อโอเค อ่าไอชีหลุด
ชี้กลับมาก่อน
Fifteen seconds remaining.
ไอ้เฮียนี่ก็ออกเกมตามโยชิไปเลยละกัน
เดี๋ยว
Ten seconds left.
แม่งเน็ตแม่งไม่ดีทั้งคู่
ปึ๊บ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 
หรือมันใช้เน็ตค่ายเดียวกัน วะ
Five seconds left.
เออค่ายเดี๋ยวสามบีบี ไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลยนะ
Time limit reached.
แต่ถ้าจ่ายตังค์ให้ก็โอ้หนึ่งสามบีบีดีมาก
ค่ายอะไรอยู่เต้นมึงใช้ค่ายอะไรอยู่
True ครับ True True ถ้า
อ๋อ True True
ดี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 มากครับดีมากไม่หลุดเลยครับ ดีทุกค่ายอ่ะ
ถ้าจะดีกว่านี้นะครับมาเป็นสปอนเซอร์ให้อุ้ย
โอ้เยี่ยมเลย
ลงทำไมดีกว่า
ไอ้เหี้ยร้องทำไมเพลงเหี้ยเนี่ย
เออใช่ไหม
หกสองหนึ่งเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงหกสองหนึ่งเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงหกสองหนึ่งอย่าร้องทำไม
มันเขาไม่รู้
เฮ้ยอย่ากดดี
ใครไม่โกรธบ้างวะไอ้เหี้ย ใครมันเอาเพลงเหี้ยที่มาใส่ในหัวสมองกู กูไม่อยากจะนึกถึงเลย
ร้องได้ด้วยนะเว้ย
รู้รู้ไหมว่าอะไรหกสอง
Ten seconds.
กูกูจำกูจำตอนฉากแบบจีบจีบแบบ
หนึ่ง
Five seconds.
จีบจับจีบจับจีบแบบ
Your mission is to locate
ไม่ต้อง
โรงเรียนที่สวยที่สุดในโลกนะครับ
bomb.
ในประเทศในประเทศบอลในประเทศ
อ้าวเข้าไม่ทันไอ้เต้า
ไม่เป็นไรสี่สี่อยู่ดี
เออที่สุดในประเทศเดียวลืม
เอาสรุปเมื่อกี้แพ้วะ
แพ้ดิ
Bomb has been located.
แต่ที่มึงเกือบชนะแล้วเว้ยแต่คือแบบว่า กูพลาด
You have located a bomb.
ชึบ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 
ไอ้พุ่งขึ้นมา
โอ้โหส้นตรงส้นตีนเพียบไปหมดเลยน็อต
อยู่ตรงไหนอะ
วิ่งค่อยๆเดินเข้าไปค่อยๆเดินเข้าไปเดี๋ยวเจอเลย นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย โถไอสัตว์
โอ้ตกใจ อยู่นี่
เชี่ยไปทางก่อนมันมีไอ้เขี้ยโลนอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครโลนใครโลนพูดดีๆดิ
ไอ้นั่นไงตัวดวงตา เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเฮียเพื่อนกูตกใจแทบหัวใจวายตาย เนี่ยดูดิมันเจาะไว้ตรงเนี้ย โอ้โนตระวังโนตระวัง โนตระวังโนต
โอ้โห ยิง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 ได้ป่ะตัวเนี้ย
ไม่ทันละไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งกูผูกเข้าไปละ อืม
อะไรนี่พง
รีโหลดตกแม็ก
สวย
เฮ้ยขวาโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดักอยู่เพื่อนดักให้อยู่
เออ เออเออมาอีกทางหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ลุยเลยลุยเลยทีมลุยเลย
Friendly, last operator standing.
ลุยเลย อะไรนะ
เฮ้ยคนนี้มันเล่นดีนะแต่คือมัน รอบคอบอ่ะแต่ก็ช้า ติดที่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันช้า
พีเซฟอ่ะ
save เออพอ save พอ save แล้วมันไม่มีเวลาเนี่ยห้าสิบวิแล้ว
ไม่เป็นไรเราเพื่อนโอเค
เฮ้ย
กูกูตะโกนเรียกมึงแล้วอ่ะ มึงบอกให้ตะโกนเรียกกูตะโกนเรียก
ก็ ดีใจด้วยนะ ร้อนจังวะเฮียเปิดแอร์ดีกว่า
ได้ดีวะ
เห็นไหมนะ ไม่เห็นเหรอวะ
Four eliminated all friendlies.
ตัวมันมืดๆอ่ะ
เออตัวมันอาจจะมืดไปหน่อย แล้วฝั่งนี้อ่ะโอ้ฝั่งนี้มันก็เห็นมืดๆเหมือนกัน แต่เห็นภาพพวกหัวปุ๊บรู้เรื่องเลย
ฟังอยู่ใช่ไหม
อยู่ฟัง
ฟังจริงไหมเนี่ย ฟังวะเนี่ย
เสียงแอร์กูเข้าวะ
Compromised.
เต็มเต็ม
ไม่ไม่
No no no
รอ
เป็นเป็นฮูไหม
ได้ฟัง
ตอนนี้เป็นเป็นแฮร์
ไม่ว่าอะไรคือหกสองหนึ่ง
หายัง
เสียง
Bomb location
หายัง
compromised. Plan accordingly.
มันไปแล้วนะ
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วเลยไอ้เหี้ยกูปรับพอร์ต
Five seconds left.
สิบ เย้
โอ้ยเหี้ยเอฟเฟกต์หลุด
Bomb. Get ready for hostile action.
แม่กูไปอินทอล์กออริจินไง
เออ
ออริจินกู
เออ
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
เรื่องอุตส่าห์ชาพลังตั้งนาน
เอ อชาวบ้าน เฮ้ยเอา why แป๊บนึงนะ why มึงทุบของกูทำไมไอ้สัตว์
ไม่รู้ ให้แพงมันละ
ทุบของกูทิ้งเฉยอะไอ้เหี้ยทุบหนามกูทิ้งต่อหน้าต่อตากูเลยสัตว์
เต้เต้กูเป็นคำถาม
ไอ้เหี้ยบันไดมาแล้ว
ไอ้โง่เอ้ย ชี้ตายแล้ว
กูเข้ามาเลยนะ
เชีย
เต้กูเป็นคำถาม
ว่ามา
วันนี้มึงจะได้นอนไหม
ได้นอนได้นอนเฮ้ยโอ้โหไอสัตว์โอ้โหโดนสตาร์ท
ไม่จะวิ่งเข้าเลย
ทำไมได้นอนวะ
เยอะเกินไอ้เหี้ย
มันเมื่อเมื่อเช้ามันไม่ได้นอน มันก็ตื่น
ไอ้เหี้ยตายตายไป
มันเล่นมันมาเล่นเกมกับกูตอนเที่ยง
ตายซะสัตว์แม่งโอ้ยกูให้หมดเลย
เล่นเกมให้หายง่วงเอ้ยเล่นเกมให้เพื่อนง่วงแล้วก็จากไป
แจ้งเสียงไป
อะไรวะ
อยู่ไหนวะข้างหน้าไปชิดูดิ
คือตื่นมาแล้ว stream เลย
ใช่เติ้ล
ข้างหน้าวะ
ช่วยกูทีโคกูทีโคกูทีเติ้ล
โคบอยู่โคบอยู่กูโคบเลยเห็นมึงออกปุ๊บกูออกมาโคบอย่างเร็วเลยเพื่อน
โอ้ โอ้
โอ้โหมันไม่ได้มองเลยที่บอกมันไม่ได้มอง
ก็ก็เห็นมึงออกก่อนไงกูก็เลยตามไงมันเออมันมึงดีเทคก่อนแล้ว
หวานที่มีชีวิต
เฮ้ยกูเจอลายอาลาย
ที่บอกว่าน่าจะดีนะ มึงดูนะ วางโล่ก่อน
ไปมึงนะ
เสร็จแล้วเอาคอนโนคิสึ
กูไม่ได้ของ
แบบนั้นอีกแล้วเหรอ
เอาคอนโนคิสึ คอนโนคิสึ
Down to five seconds.
มึงเอางี้เลยเหรอ ระเบิดมาลูกเดียวมาเก็บสามเลยนะ
เต้นเอานั้น
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bomb.
ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ยิงมันก็ต้องมีร่องยิงแต่ยิงตัว
นั่นไง
ทำไมวะ
เคลียร์กันเองกูไม่เกี่ยว
ทำไมอะมันทำอะไรกับมึงอะ
โอ
สายฟ้าเหรอ้
ยสนุกจังโว้ยโอ้
ไอ้เอ้า
นี่ไว้
มันไม่เข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้สนุกจังเลยตอนนี้
สายไฟไว้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ที่โตอะที่มันเป็นเหล็กอะที่มันเป็นที่อะไรวะกูจะพูดไม่เหนือ
อุ้ยเอียจุกมา
สูง
ใช่บนอะไรมาเมื่อกี้
แล้วจบ
โอ้รับสกินฟาร์มไม่ได้
ไปเลยเฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สกินฟาร์ม
ไม่รู้เหมือนกันมันคือเวทตัวอะไรอ่ะ
ของเอ่อของวอลคลี่
เฮ้ยโหดเกิน
กูเสียตั้งสามสิบห้าบาทกูนึกว่ากูจะสมัครฟรีแต่ไม่เสียสามสิบห้าบาทไอ้สัส
เฮ้ย
สวย
มันยิงเข้มเกิน
มันผูกวัดเว้ย
เฮ้ย
ใช่
เพื่อนโหดเกิน
มันต้อง
Op four found a bomb.
ว่ากูยืนยันแม่งคือกูมีสองไอดีใช่ไหม
You must defend it.
ทีนี้กูก็ใส่ใส่ใส่ไปแล้วกูจำไม่ได้ว่าไอดีไหนที่ยังไม่สมัคร
ไม่เข้าอ่ะ
ไออีเมลนะพอสมัครปุ๊บใส่บัญชีปุ๊บคือชิง
เฮ้ยเฮ้ยหมอบทางไหนครูรอดอสอนมาระเบิดมาต้องหมอบ เออเฮียมันเข้ามาจากทางไหนวะทางนี้เหรอ
กูขึ้นแพทสามแล้วสิ
แสดงว่ามันเห็นกู
จริงปะเนี่ย
อืม
ที่มึงโหดจังวะ
ข้างหน้าข้างหน้าโอ้ยเชี่ยใครยิงเฮียอะไรมาเนี่ย
เล่นกับไอแม็กมาวันนี้
มันโหดหรือมันโหดหรือวะ
ตาแรกกูว่าสิบคิวเลยอะที่หนึ่งด้วย
สิบคิวเลยสิบคิวเลย
โอ้โหเยอะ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 บอกมันกูไม่สู้แล้ว
ยัง เออรู้อ่ะเรามาฝึกทำยี่สิบคิว
โอ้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 กูล้มโอ้
ไม่เอาไม่ไหว
โอ้โอ้โอ้มันซ้ำกูโอ้
กำแพงหนาหนามีไม่ยืนไปยืนซะอ่อนเลย
สองสอง
นี่
เอ้า
กำแพงไม้กูชอบเนื้อไม้
ไม่ ไม่ไม่แล้วเพื่อนมันยิงเพื่อนทำไมวะ
มึงย้ายห้องมาเข้ามาสุดขนาดนี้เลยเหรอ ฮะโยชิ
อ๋อ
มึงย้ายห้องดิสมาอยู่บนเกือบบนสุดเลยเนี่ย
อ้าวรออะไรกันกันนะคุก
โอ้มึงไปให้สุดเลยวะสัตว์
มันทำทุกอย่างเพื่อหนีรูปแบบนั้น
กูก็ว่าลงไปห้องข้างล่างกลายเป็นห้องไอ้นั่นเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไหนวะ รูปไหนวะ
รูปไอ้คนเพื่อนอีคิว
รูปเพื่อนรักอีคิว
โอ้แบนแม่งเลยแล้วกัน
ใช่ไหม
โอ้
ถ้ารู้จักนะกูจับไปแล้ว
อ่าก็ฝากผมเพื่อนอีคิวด้วยฮะก็ เปลี่ยนรูปโปรเถอะครับเพื่อนผมหลอน
Op four, last
นะ
อ่ายิ้มอยู่เนี่ย
stop standing.
มีหน้าโหดเกิน
อัดอยู่ครับอัดอยู่
เอ้าไม่แล้วใครเอาห้องทำฟาร์มขึ้นมาเนี่ยโง่เนี่ยกูเอาลงแล้วใครสุดเลย
อะไรนะ <laughs> อะไรวะ
ไอ้เหี้ยใครมันเอาห้องทำฟาร์มขึ้นมาไอ้สัสไอ้เหี้ยชุงนะเดี๋ยว ก่อนนะจุง
Fifteen seconds left.
เออนะเดี๋ยว
ยิงหนึ่งยิงก่อนกระชากหนึ่งกระชากสอง
Op four eliminated. Mission successful.
ไอ้โน้ตเสียงมึงบุบบับบุบบับอีกแล้ว
อะไรวะอ๋อ
เสียงมึงคุข่ายไงอ่ะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
มีหน้าไม่โหดเกิน
แต่เมื่อกี้ ชินโนจินสึมึงอะหายไป หายสามเลยกูบอกแล้วระเบิดลูกเดียวไม่ใช่ระเบิดด้วย สายฟ้าอันเดียวอะ
เจ้าของเพื่อน
แล้วชีไม่ไปบอกไม่ไปบอกมันว่าว่าให้เปลี่ยนรูปอะ
ไม่ไงก็เลยย้ายดิสนีย์เลยละกัน
คนบ้าแล้วรูปผีมาตั้งเป็นรูปโปวะ
ก็ฝากถึงเพื่อนคิวด้วยครับ
เรื่องคนอย่างนี้
เออปะวะเนี่ย
ไม่เปิดคนเนี่ย
ฝากฝากถึงคนห้องล่างด้วยนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ไม่ว่าเป็นอาร์มหรืออ๋อห้องบนแล้วครับ
ห้องบนห้องบนละเติ้ลห้องบนละห้องบนละห้องบนใช่แล้วบน
ไม่ว่าไม่ว่าเป็นใครนะครับก็ก็ได้เห็นก็ช่วยเตือนเตือนเพื่อนว่าเออเปลี่ยนรูปโปรด้วยนะครับ
ต้องบอกอาร์มปะ
อาร์มถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ ฝากบอกเพื่อนด้วยนะครับพวกผมเกรงใจครับ
เชื่อปะแล้วพอไปตัดคลิปเดี๋ยวไอ้เติ้ลก็เอาท่อนเดียว
ไม่แต่
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกจริงอ่ะเดี๋ยวดูเลยไม่ออก
เอาเอาเหอะขอร้อง
Protect the bombs.
เอาออกทำไมอ่ะ
ไม่ ไม่ออก ไม่ออกหมายถึงอะไรไม่ออก
มันเป็นคนยังไงวะเยลี
หมายถึงคลิปว่าไม่ ออกโดน
Advised, a bomb location has been compromised.
อ๋อ หมายถึงคิดไม่ออกนึกว่าอย่างอื่นออก
หมายถึงมึงเอาออก
วะ
Op four has located a bomb.
อ้าว
Be ready for assault.
เอา
ไอเกโนจิสึยังไงดีวะ
เอา
โนตรู้จักปะโนต
ลืมลืมฉันลืมไป
ไม่รู้
มันไม่ได้อยู่ห้องกับมึงเหรอวะ
ก่อน ไว้ไหมลืมไป
มันไม่ได้เรียนอยู่กับมึงคนเนี้ย ไม่งั้นนี่คิวจะไปเจอที่ไหน
ขอในเราในเราได้พบ
Ten seconds left.
บาร์เหล้ามั้งไอ้เหี้ย
แฟนอยู่ข้างหน้าเลยกูไม่รู้จักเลย
ไปเจอแถวบาร์เหล้ามั้งไอ้สัตว์
โนตพูดอะไร
มัน
Five seconds and counting.
มี มีแฟนแบบต่างคณะกูก็ไม่รู้นะว่ามันมันเอามา
<laughs> ไม่เป็นอีกแล้ว
ไอ้โน้ตไมค์มึงบุ๋มอะ
ไอ้แล้วพูดที่อะไรเขาน้องโน้ต
Bomb
โน้ตไมค์บุ๋ม
มันมีแฟน อยู่ต่างคณะกูยังไม่รู้เลยว่ามันเอามาจากไหน
In the area.
โอ้ my
อ่าโอเค
โอ้
god ไม่รู้เรื่องเลย
ก็จะได้ยินไหมครับ
โน้ตโน้ตพิมพ์ไหมโน้ต
มันมันมันมีแฟนอยู่ต่างคณะกูยังไม่รู้เลยว่ามันเอามา
<laughs>
บรุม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 
โน้ตเข้าโทรศัพท์แล้วโน้ตคุยไหม
เอาแล้วได้ใช้
มีแฟนมีแฟนมีแฟนกูได้ยิน
ใช้ไมค์มือถือแล้ว
ซื้อซื้อซื้อไม้ใหม่โนตซื้อไม้ใหม่
แค่ว่ามีแฟนเท่านั้นเลย
ซื้อไม้ใหม่โนตซื้อไม้ใหม่
อย่ายิงกูอีกนะ
เติมมันอยู่ข้างล่างเรา
คือ
ใช่มันเหยียบหนามกูแล้ว
คืออันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่มันมันบุก
มันมีแฟนอยู่ต่างคณะกูยังไม่รู้เลยว่ามันเอามาจากไหน
หมายถึงที่คิวอะเหรอ
อ้าวเรื่องแฟนนะมันเรื่องแฟนไงแต่หมายถึงเพื่อนไงโน้ต
ชี้ชี้มาแล้วชี้ข้างบนปะ
ฮะ เปล่ากูทุบเล่น
กู
เฮ้ยมันเอาโล่มา
เอ้าไอ้
ทุบเล่นต้น อย่าหลอนทีดิ
มันเอาโล่ไปแย่พัดลมเหรอ เออเออเออ
ฮะ แล้วมันเอาไปแย่ทำผีอะไร
อ่ะไอ้เหี้ยโดนโดนยิงทะลุสโมกมาเลยเหี้ย โอ้หลังกูโอชี้ไอ้เหี้ยล้อมหมดแล้ว บันไดชี้บันได
เป็นไงล่ะ
บันไดอีกฝั่งไม่ใช่บันไดนี้
Bomb defuser
มึงไปบันไดขวา
ก็ไม่พูด ก่อนอ้าวแล้วทำไมมันวางได้อะ
successfully deployed.
มันเข้าไปในสายหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Friendly, last operator standing.
โอ้โห
จอมืดกันเลยจอมืดไปคน
เลยสโคป ปุ๊บก็เลยวิ่งเข้าใส่เลยละกัน
Mission failed. All friendlies were eliminated.
อ่าฮะ
มันแฮกกัน
เราก็แหก
โน้ตโน้ต โน้ต
วันที่
เฮ้ยหายว่ะ
เฮ้ยผมรู้ผมรู้ผมรู้
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้อะไรไหนบอกไปดีเพื่อนรัก
ยี่สิบเก้าธันวาคมโยชิคุง
คนทำดีเกิน
ใช่เหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ใช่สามสิบหรอ
กูว่ากูกับมึงคงคงไม่จบไม่ได้แล้วว่าเติ้ล กูว่ากูกับมึงมันคงคงถึงจุดจบแล้ว
เอาจำไม่ผิดวันนี้ไงนิดนึง
เนี่ยขนาดของมึงมึงจำได้เลยเฮีย
เท่าไหร่
ยี่สิบเก้าพฤษภา
ยี่สิบแปดสิงหานะหายควาย
Op four has located a bomb.
โอเค
แล้วมันเกิดกูอะไร
ยี่สิบ ยี่สิบ
โอ้ยใครยิง
เดี๋ยวว่าแค่เริ่มต้นกูก็ไม่ถูกเลย
ยี่สิบอะไร
ยี่สิบธันวา
โน้ต
กูเกิดใกล้มึงมากมั้งไอ้เหี้ย
โน้ตโน้ต มอเราเขาทำประกันโควิดให้ด้วยว่ะ
เฮ้ย ประกันโควิดยังไงวะ
ประกัน
ประกันโควิดไงไอ้เหี้ย
ถ้าโคม่าจากการติดเชื้อให้แสนหนึ่ง
เออวันเกิดกูวันที่อะไรน่าจะมีใครรู้
รู้ไปผมมึงก็เกิดเดือนกุมภาแน่ๆแต่ไม่รู้วันไหน
ยี่สิบแปด
กูว่ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
กู ไม่ไม่ไม่กูจำได้ว่าปลายเดือนอ่ะ
โอ้ยนี่แน่ๆเลยสามสอง
เอ็ดไปยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
เชี่ยละ
กูจำได้ว่าไอ้ปลายเกิดเกิดปลายเดือน
เกิดยี่สิบห้าฮัลโหล
สวยไงเห็นไหมเกือบแล้ว
ก็ก็ปลายเดือน
เกือบ
โอ้โหไอสัตว์
เดียวเอง
เอ้ยไม่โอ้ my god สวยชิเอามันชิเอามัน
วัน
ไอ้แม่เย็ด
กินยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ไปกินเสาร์อาทิตย์ไงไป
เออท้ายก็ต้อง
เพราะคนว่างเสาร์อาทิตย์
ยี่สิบแปด
ชิอะไรอะไรไหลเข้ามา
อินไซ
อินไซด์เพื่อนบอกอินไซด์ เพื่อนบอกอินไซด์ชิ
แล้วแล้วไอ้ไอ้เหี้ยไม่รู้ซีทำอะไรอ่ะ
กูจำได้แค่ว่าของไอ้ชุ้งอะมิถุนา
อินไซด์
แล้วมินูซีทำอะไรอ่ะ
ไอ้ชุ้งช่วงมิถุนา
ไม่ไม่แล้วมินูซีทำอะไรวะเมื่อกี้
พฤษภา
มันตายหรือเปล่า
ตายเหี้ยอะไรมันตายหลังกูแล้วมันยืนมุ่นอะไรนะ
มันเกิดกูวันที่อะไร
โอ้โหจำโคตรง่ายเลย ไอ้เติ้ลเติ้ลมันเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
เยันแม่เราก็มาถามจากวันเกิดกูก็ถามวันเกิด
ไม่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 มึงวันเกิดที่เท่าไหร่
แล้วมึงยังจำวันเกิดกูไม่ได้เลย
ยี่สิบห้าอะไรสักอย่าง
ยี่สิบเจ็ด
ดีจริง
ถ้าถ้าถ้างั้นได้ฟุกยี่สิบห้าแหละ
ใช่
กูจำได้ว่า ไม่ไม่กูจำได้ว่าวันเกิดไอ้เติ้ลกับไอ้ไอ้บูก็ใกล้กันแล้วจำได้ว่าวันมันมีเลขห้าสักคนนึง
มัวซัวไปเรื่อย
ยี่สิบห้าสิงหาไง
เออเห็นปะแล้วผิดยังไง
ไม่คือก็ใช่ไงมันไม่ผิดหรอกแต่หมายถึงมึงก็
ก็กูก็กูจำอย่างนี้อ่ะมึงจะทำไมอ่ะฮะผิดตรงไหนอ่ะผิดตรงไหนอ่ะเอากูพูดมากูผิดตรงไหนฮะ
มั่ว
ผิดตรงที่เธอ
ดูดิเติ้ลช่วยด้วยดิกูโดนบูลลี่เติ้ล
ไปบูลลี่มึงไม่มี
มึงอะ
ฟิล
Advised your drone has located a bomb.
กูขี้เกียจทำงานของเราอยู่
เอาตามไม่อกี้เราชนะเหรอวะ
หาข้าว
แพ้ไอ้เหี้ยมึงเหี้ย
แพ้ดิเหี้ย
มึงเอาอะไรมามองว่าเราชนะวะ เลขสี่ก็ขึ้นอยู่บนหัว
ไม่แล้วทำไมเรายัง อ๋อเออว่ะเราเป็นฝ่ายบุกด้วยเรากูลืม
อะไรของมึง เนี่ย
Ten seconds.
มีเราชนะด้วย
Five seconds before insertion.
เฮ้ยต้น มันไม่เห็นกูจริงเหรอว่าเขาขาด
มันมึงเนียน
ใช่ มันไม่เห็นของมึงอยู่ข้างหลังไง
ต้องปลาต้องปลา
Make your way to its location and defuse it.
ไม่ แต่เมื่อกี้ตามันเหมือนเหล่มามองกูเขิน
คิดเองคิด
เอาเออเออเออกูผิดเองอะ ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
สปอร์ตพีคบัตเตอร์
เนาะ
เหมือนหายไปแก
ไม่หายไม่หายเลยอันนี้ไม่หายไอ้เต้นหลอดเอง
ใช่เหรอ หล่อเล่งเหรอ
ใช่ใช่ไม่หายไม่หายอันนี้ไม่หายอันนี้ไม่หาย
ง้างระเบิดแล้วยัดเลยดีกว่า
ไม่งั้นโน้ตลองพูดดิ
ฮัลโหล
เฮ้ย
เห็นปะบอกแล้วไม่หาย
ระเบิดให้นะคน
กูตาย
นี่ไงแล้วเพื่อนก็เลยโดนลงโทษเลยเออ
เฮ้ยเห็นแล้วไอ้เหี้ย อุ้ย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 ช่วยช่วยด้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 วย
Drop the defuser.
อันนี้ somebody help me help help thanks
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยตะโกนดังเลย
เหมือนคุณจะตายจริงๆอ่ะตอนเมื่อกี้แล้วเหมือนคน แบบไม่รอดแล้ว
somebody help ได้ดิได้ได้เฮ้ยแม่นนักใช่ไหมเฮ้ยสวัสดีครับไป ละ
The defuser has been secured.
ตั้มก็ให้ โอ้ยเฮียแม่งเฮียนี่ก็แม่นเหลือเกินด้วย เอาปะล่ะน็อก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 น็
The defuser is no longer in your possession.
อกกระโถไปไง
เออ
ผัดกันน็อกผัดกันหลับผัดกันคนละหมัดสองหมัด
The defuser is now secured.
มันน็อกอะไอไอสโมกอะ
เอ้า
เชื่อน่าจะมีใครไปช่วยมันยังวะ เหมือนมีคนไปช่วยมันเลย เชื่อเราอยู่ข้างล่างกันหมดเลย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย มันมีใครวิ่งเข้ามา
อ๋อมันมีกล้องวาคิลี่มองกูอยู่ไอ้เหี้ยกูก็งงรู้ได้ไงว่าเก่งจัง
เสียวกูกลัวไปหมดแล้วตอนนี้ นะ
ไม่เป็นไรเต้น
ขวานี้ไอ้
ออกไปพีคยิงเลย
อันนี้เจ็บแล้วไอ้สโมกเนี่ยไอ้ตัวนี้เจ็บแล้วกูยิงน็อก แลกหมัดกันไปคนละสองสามเพลง ซึ่งมันก็ยิงมั่วอยู่โอ้โห เอาวะ
Down to one friendly. Op four eliminated all friendlies.
แม่มึงตาย
โอ้ โอ้ดู
แล้วจบได้อย่างเงี้ยนะ
ดู ดูศัตรูซะดิดี
แล้วจบโอ้โห
โอ้แล้วโดนไฟเผาต่อ
ยางศพจบในครั้งนี้
เผาเผาให้เลย
มึงเห็น
ใส่เลือกด่านนี้มาวะดิบอกอยู่ว่าไม่เล่นไม่เล่น โอ้ไม่เล่นตื้อ
เอาละครับ คลิปนี้ก็ได้จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามผมหรืออยากจะดูคลิปเกมอื่นๆของผม สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง The TNK นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยแตะไลค์สกิดแรงๆที่ Subscribe และถ้าเกิดไม่เหลือบากกว่าแรงของใคร หรือถ้าเกิดรักกันมากๆ อยากให้ผมมีกำลังใจ ก็ช่วยเลื่อนไปแตะที่ ปุ่มแชร์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆทุกคนดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ โอ้ยเจ็บนะเนี่ย มึนเลย ขอบคุณมากครับ